สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะเตรียมตัวก่อนปลูกกันนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม เป็นการคำนวณสายน้ำหยดนะครับ ว่า อันนี้ผมผมซื้อแบบอย่างถูกมานะครับ ก็จะอยู่ประมาณ ม้วนหนึ่ง เดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยม้วนหนึ่งผมทำคลิปผมไม่อยากจะตัดต่อเท่าไหร่นะเพราะว่าผมตัดต่อไม่ค่อยจะชำนาญนะ เทปน้ำหยดนะครับหนึ่งม้วนสี่ร้อยหกสิบบาทนะครับ อันนี้ผมจะใช้แบบใช้แค่สองรุ่นนะครับ คือใช้สองรุ่นปั๊บเราทิ้งเลย แล้วเราซื้อใหม่ก็คุ้มกว่าครับผมดีกว่าเรามาคอยซ่อมแล้วก็ม้วนพันอยู่นั่นเวลาเราให้ปุ๋ยไป ก็ลำบากนะครับ มันก็ไปไม่ไม่ตรง ตรงตามที่เราต้องการนะครับบางทีก็ไปรั่วตรงนู้นตรงนี้มั่งนะฮะ สายน้ำหยดนะครับหนึ่งม้วนนะครับ จะยาวหนึ่งกิโลนะครับ หนึ่งพัน เมตรเท่ากับหนึ่งกิโลนะครับผม ม้วนครึ่งจะใช้ได้อยู่ประมาณ หนึ่งไร่นะครับของผมเจ็ดไร่นะครับผมใช้อยู่สิบเอ็ดม้วนนะครับเจ็ดไร่ผมใช้สิบเอ็ดม้วน ก็จะอยู่ประมาณ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ห้าพันหกสิบบาทนะครับอันนี้ผมไม่ได้ต่อราคาเขาเลยนะ แต่แล้วก็ปุ๋ยรองพื้นผมนะครับผมจะใช้เป็น ปุ๋ยระเบิดรากนะครับขอปิดยี่ห้อก่อนนะฮะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าจะละเมิดลิขสิทธิ์เขาหรือเปล่านะครับ ผมจะใช้ปุ๋ยระเบิดรากนะครับเป็นปุ๋ยรองพื้น สองกระสอบต่อหนึ่งกระสอบนะครับเจ็ดไร่ผมใช้อยู่สี่กระสอบนะครับผมใช้ครึ่งต่อครึ่งครับผมอันนี้กระสอบหนึ่งตกอยู่สองร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็ผมจะใช้เป็นสิบหกแปดแปดนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับไม่เน้นนะ อันนี้เจ็ดไร่นะครับ ส่วนเมล็ดพันธุ์นะครับทุกทีผมจะใช้อยู่เจ็ดแปดเก้านะครับแต่ รุ่นนี้มันเจ็ดแปดเก้ามันขาดตลาดนะครับผมก็เลย ใช้เป็น สามสามเก้าตัวนี้นะครับ แกนเล็กเม็ดลึกนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ลองปลูกดูนะครับแต่ผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับฝากติดตามด้วยนะครับติดตามดูนะครับ ว่าคลิปแต่ละคลิปผมส่วนมากผมจะทำคลิปยาวๆเป็นเรื่องเดียวไปเลยครับตั้งแต่เก็บปลูกเตรียมของแล้วก็ยันปลูก แล้วก็ ยันเก็บเกี่ยวกันนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่นะ ส่วนอันนี้เป็นชุดที่แล้วนะครับเจ็ดแปดเก้าผมเก็บไว้อยู่นะครับ เก็บได้นะครับเม็ดพันธุ์ที่ว่าเหลืออยู่สามารถเก็บได้นะครับแต่ก่อนจะปลูกเราผมแนะนำว่า ให้เอาไปลองปลูกดูก่อนนะครับประมาณสักสิบ ยี่สิบ สามสิบก็ได้ครับ สิบ ยี่สิบเม็ดก็ได้ครับปลูกว่ามันจะติดกี่เม็ดนะครับถ้าเกิดมันเราปลูกยี่สิบเม็ด มันติดอยู่ประมาณสิบห้าเม็ด ก็ถือว่าไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะแต่ถ้ายี่สิบเม็ดปั๊บมันงอก ถึงสิบเจ็ด สิบแปดเม็ดก็โอเคครับผมปลูกได้อยู่ใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ผมจะผสม เจ็ดแปดเก้า เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็สามสามเก้า เข้าไปด้วย ดูว่าชุดต่อไปว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาแยกแยะกันเลยว่าระหว่าง เจ็ดแปดเก้า กับ สามสามเก้า เนี่ย อันไหนมันดีกว่ากันนะครับ อันไหนมันจะได้ ฝักขนาดไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้วันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับ อันนี้คือเริ่มต้นนะครับของการปลูก ฤดูกาลนี้ก็ถ่ายทำกลางฝนนะครับ ซึ่งยัง ต้องรอฝนหยุดนะครับ กว่าจะได้ไถได้พรวนลงนะครับ ก็อีกประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็อาทิตย์กว่าๆครับผมจะมี อี พี ต่อไปตอนปลูกนะครับ ฝากติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจผมนิดนึงนะครับ พยายามทำคลิปทำอะไร แล้วก็ทำแบบซื่อตรงกับคนดูนะครับ ผมพยายามทำแบบนี้เนาะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ